สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่ายพี่น้องค่ะ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันจันทร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกคนค่ะเราไปดูวันที่หกนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่หกนะคะใจให้เด่นรอบเช้าสามและเก้าเด่นรอบบ่ายสามและแปด แปดและสามนะคะ ทุกคนรอบเช้ามา เก้า เจ็ด เก้า สอง สี่ เด่นมาเก้านะคะ ทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดคู่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าใจบ่ได้จับให้พี่น้อง จับคู่รุดนะคะ ทุกคนรอบบ่ายจะให้แปดและสามวันนี้มาสอง สาม สาม ศูนย์ สี่มาคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนสาม สาม นะคะ ทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวันวันนี้หนึ่งกับหกคือหลุดหมดทั้งบนทั้งล่างทั้งรอบเช้าทั้งรอบบ่ายด้วยพี่น้องสำหรับห้างวีนะคะ เอาไปรุ่นต่อพี่น้องวันที่ เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดจากที่เจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้าจะได้อยู่เลขสองและเลขหนึ่งนะคะ ทุกคนมาดูความน่าจะเป็นนะคะสองห้า สองเก้า สองเจ็ด สองสอง สองสี่ สองหนึ่ง หนึ่งค่ะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหกค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและเก้านะคะ มาดูค่ะห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าศูนย์ เก้านะคะเก้าห้า เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกท่านค่ะ สองหนึ่งห้าเก้าสองห้าสองเก้าสองหนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้ากับเก้ารอบบ่ายห้าสองห้าหนึ่ง เก้าห้าเก้าสองเก้าหนึ่งนะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกท่านได้รับชมเหลือรอบละ สี่คู่นะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ด สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะมาดูกันค่ะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็น สอง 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 เจ็ดนะคะหนึ่งค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นสอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะคะพี่น้อง ห้ากับเก้านะคะ กับสองกับเจ็ดเป็นห้า สอง ห้า เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นห้า สอง สอง ห้า เก้าค่ะเก้า สอง เก้า เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเก้า สอง สอง เก้านะคะ เป็นยังไงพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ให้ผ่านได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้า ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip นะคะ วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชควันหมานสุผู้สุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ